ครับผมก็ขอสวัสดี พี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลานะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับผมกับน้ากบนะครับผม วันนี้เราก็มาตกชิงหลิวกันอีกแล้วนะครับผม กับหมายบึงหล่มครับผมวันนี้มาตกเป็น ฝั่งของตำบลนาอินครับผม หลังไอ้ตรงแท้งประปาเนี่ยครับผมมาดูกันครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมโอเคครับผมติดตามรับชมกันเลยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันป้าจะกินนะครับถอนขึ้นมา ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอ้กางเกงครับ ปลาพาถอนขึ้นมา ตัวทุ่นจะโผล่แล้วครับเนี่ยเราครับ ไม่โดน ลองเหยื่อใหญ่ๆอยู่ครับ เขาว่าเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ <laughs> เขาว่าเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ครับลองดู เกี่ยวชิ้นขนมปังเลยครับ บีบ ถอนขึ้นมาแล้ว39น่าจะเหยื่อหมด มาครับโอ้โหไซส์ <laughs> ไซส์ปลาครับ เกี่ยวตาด้วยดูสิ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตัวเท่านี้ ยกเลยครับยกลอย ตะเพียน ใช้ไม่ใหญ่หรอกครับผม บอกแล้วทั้ง39 36เลย มา อุ๊ย ไหลลงไปแล้วก็นิ่งโอ้ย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 ตอกเยอะไหลลงแล้ว โอ้โหตัวไม่ค่อยใหญ่แล้วครับปลา ใส่ <laughs> 3 นิ้ว ตะเพียนใส่3 นิ้วครับผม ดิ้นแรงแท้ ขึ้นลงขึ้นข้อขึ้นข้อถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมา <laughs> โอ้ตัว โอ้ยไม่รู้ใครโทรหาเดี๋ยว ป๊าดตัวอันนี้นี่นะ มาปล่อยเด้อตะเพียนอะเยอะ แต่ถ้าเป็นกระมังนงกระมังน้อยปล่อยอยู่นี่ตะเพียนไม่ปล่อยครับ ปลากินแต่ไม่ยอมไหลสักทีครับเนี่ย ไหลแล้ว39ปลากินแต่ไม่ยอมไหลสักที นี่นะครับ2 นิ้ว3 นิ้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดินเข้าไป ว่าเขาไม่มีอาการสิ ไปแล้วว่าเขาไม่มีอาการสิ <laughs> 36มาแล้วครับ ว่าเขาไม่มี ถอนละถอนละถอนละ ยกขึ้นมาหมดแล้วเอาสิเอา เอ็นแล้วนี่ไง <laughs> ต้องรอเอ็นขนาดนี้เลย <laughs> ดูมือถือยกไป ไป โดนครับ อุ้ยอุ้ย สวยๆหน่อยนึงอุ้ยอุ้ย อุ้ย กระมังกระมังกระมังไซส์สวยครับ นี่ครับกระมังไซส์ใหญ่หน่อย39เอาไง มาอีกแล้วครับ1 ตัว โอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปขันหัก เอาไง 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 โอ้ยโอ้ยดินดินดิน ดิน ยกขึ้นมาอีกครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ไหลลงไป ตัวเท่านี้เนี่ยนะ <laughs> 36เราก็ปล่อยไปแล้ว อุ้ยกดลงไปแล้ว อุ้ยใสสวยอยู่ครับไอตัวนี้ เหยื่อหมดแล้วใช่ไหมนะ โอ้ยโอ้ย ถอนพรวดขึ้นมา ถอนพรวดขึ้นมา หลุดหลุดหลุดดิหลุดหลุด วัดนะวัดนะ วัดนะ ถอนพรวดขึ้นมา ถอนพรวดขึ้นมา วัดนะวัดนะ โอ้ยถอนพรวดขึ้นมา ถอนขึ้นมา ไม่ไหลเลย โดนแล้ว โดนแล้ว ไปไป กดลงไป กดลงไปจะวัด เร็ว ถอนพรวดขึ้นมา โดนครับ อุ้ยอุ้ยแน่นแน่น แน่นแน่น อันนี้ แน่นแน่น แน่นแน่น มาครับใจสวย ก็ไม่ใหญ่มาก แต่ก็ใหญ่สุดในวันนี้แล้วเนี่ยไซส์นี้เนี่ย โดนแล้ว โดนแล้ว มาต้องมาทางนี้ ตรงนี้ติดร่ม ถอนพรวดขึ้นมา กำลังปิดเปิด ไอ้นั้นเลย กำลังปิดเปิดกล้องเลย ยังไงวะเนี่ย ยกขึ้นมาแต่ โอ้โห ยังไง หมอตะกรับครับ ใช้ไม่สวยหรอกครับ <laughs> ใส่น้อยๆ ว่าอยู่ ยังไม่ติดหรอก แต่39โดนแล้ว โอ้ยโอ้เข้าปากนะครับ <laughs> โมเมนต์เกียวเข้าปากเด้อ เนี่ย เข้าปากนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวนะเข้าปากเด้อ ไปสิ36ยุบยุบยุบอยู่นั่นแหละไม่ไหลที เร็วๆรอไหล ไม่ยอมไปครับ36อ่ะ ตอกตึกตึกตึกกันครับ ไม่ไหลก็ไม่ไหล อ้าวตัวทุ่มโผล่มาไหลแล้ว ตัวเท่านี้ โอ้ยเนาะ ตัวเท่านี้ เอาหมดแหละตัวเล็กตัวน้อย ไปไหล ขอสองข้อสองข้อเอาเลย บอกแล้วไง ยุบลงไปถึงสองข้อปุ๊บเอาเลย กระมังอีกแล้ว วันนี้กระมังเข้าครับ วันนี้กระมังเข้า 3-4 ตัวแล้วเนี่ยกระมัง อาการปลาน้อยนี่มันเอาใจยากจริง อาการปลาน้อยนี่มันเอาใจยากจริงๆ ปล่อยไปเถอะเดี๋ยว กางร่มใหม่ก่อน ร้อนชิบหายเลยเนี่ย ว่าจะกางร่มใหม่ ว่าจะกางร่มใหม่39ถอนขึ้นมาแล้วไหลลงแล้วไหลลงแล้ว ไซส์นี้ก็โอเคอยู่ ปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิด มา39ถอนไหลลง ไหลลงแล้ว <laughs> อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยทำไมหนักๆกำมังนี่เอง สวยครับ นี่ครับ <laughs> วันนี้กำมังเข้าครับ โอ้ย ให้ตายเถอะ น้ำไปขวาอีกแล้วเหรองงนะเนี่ย อันนี้ลมพัดไปขวา โอ้ถอนพรวดขึ้นมา เอีย ล้มแล้วล้มแล้ว ถอนขึ้นมาแล้วไหลลง ไหลลง ถอนพรวดขึ้นมา <laughs> หมอช้างเหยียบหมอตะกรับ ปากกา ตัวเท่านี้ ไปหมดแหละ กดลงไปสิ ไหลแล้ว36ไหลแล้ว ไหลแล้ว เอาถอนขึ้นมาแล้ว39ไหลไหม ดำเมียบ กูยังไม่ทันข้ามวันเลย ไม่ทันข้ามวันเลย ดำซะแล้ว โอ้ย แขนหลังมือ เอายึกยึกยักยักอุ้ยไปแล้ว ยึกยึกยักยักไปก่อนเลย หันมาอีกทีจมหายไปเลย ถอนยึกยึกยักยักอยู่36ถอนยึกยึกยักยักอยู่ มาดิมาดิ นั่นแล้วก็ไม่ไป แต่ยึกยึกยักยัก เอา เอาหน้าตะกอตะข่ายมาใส่เถอะเนาะ ไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้ว โอ้โหแต่ กำมัง นี่เอง เอา ดิ้นแพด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  กำมังนี่เอง มีข่าวสร้อยน้อย ผมก็ว่าอยู่ โอ้ไม่ดิ้น พัดแพดพัดแพด แรงเท่าละ นะเอา ติดยังอ่ะ ติดยัง ติดหรือยัง ติดหรือยังบอกไงติดหรือยัง นี่ครับผมได้ตะเพียนไซส์สวยมาแล้วครับ ไซส์ ฝ่ามือครึ่งโลเลยครับตัวนี้ ติดนิดเดียวครับเนี่ย เดี๋ยว โพสก่อนครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ตัวนี้ไซส์สวย ไซส์สวยจริงๆ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลย โอ๊ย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  เดี๋ยวโชว์ปลาก่อนครับผม ว่าตัวนี้ไซส์สวย นานๆจะมาสักที <laughs> เดี๋ยว จับปลาดีๆก่อนครับ เดี๋ยวปลาตกน้ำ นี่นะครับผม ใสสวยเลยตัวนี้ นี่ครับ <laughs> มาครับปลา ไซส์ใหญ่เรา โอเค อุ้ยอุ้ย เหมือนจะหนัก กำมังอีกแล้วครับ ไซส์สวยอีกแล้ว ยึกยึก ไปยก อุ้ย วัดไม่ทัน เอาไง เอาไง เมื่อกี้วัดไม่ทัน ยกแล้ว ยกแล้ว โอ้โห กำมังให้สวย โอ้ย ติดลมครับ ติดลม เอ้ย ติดลม ฝูงกำมังเข้าครับ ฝูงยี่สกแล้วครับ มันหน่อย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว ฝูงยี่สกอยู่ไหน ฝูงกำมังเข้าจริงๆครับ กำมังมาแล้ว ฝูงกำมังเข้า ถอน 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 ถอนแล้วไหลไหม ถอน ยก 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 ยกมา หมดดอก เอ้า ไม่วัดอะ ดูดิ มาดิ ไหลไหม เดินไหม รอครับ รอไหล รอเดินถึงจะวัด ไม่ไหล ไม่เดิน ไม่วัด เอาดิดูดิ ดูดิ นี่ไงไม่ไหลไม่เดินไม่วัด นี่ไง ไม่ไหลไม่เดินไม่วัดโอ้ยเนาะ ที่สุด แน่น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  แน่นแน่น แน่นแน่น แน่นแน่นกำมังอีกแล้วโอ้ยเนาะ39เงียบกิ๊บเลย <laughs> ต่ออยู่ดีๆหายเงียบกิ๊บเลย39ตัวเท่านี้ ไปเอาดินเข้าไปดินเข้าไปดีกว่า โอ้ยอะ เอา มันกดถอน มังอีกแล้วมั้ง ปลา กินก่อน หมดบอก ไม่โดนได้ไง ถอนมาหมดดอกแล้ว กำมังอีกแล้วบอกแล้วไง กำมังอีกแล้ว แบบนี้ก็คือกำมังกินอาการอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปากกินปากกิน ตะเพียนน้อยไปละถ้ากินอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ไปต่อ กำมังกำมัง กำมัง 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 มา มากำมัง ฝูงกำมังเข้าวันนี้ โอ้ยเห็นไหม ไม่ตาม ไม่ตามไม่ตามเอา39 39ไม่มิดถ้ามิดวัดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ โดนครับโดนครับมัง มัง ใกล้หมดเวลาตกปลาแล้ว วันนี้ ฟ้าจะครึ้มมาฝนตกมาทางนี้เหรอ เมฆปุยมุยอุ้ย เมฆปุยมุยอยู่ <laughs> เมฆปุยมุยอยู่ หันมาปุ๊บ ทุ่นเอียงไปเลย โอ้ย ไหลไหลลงไหลลงไหลลง เร็วเร็วเร็วเก็บ เร็วได้ไป จึ๊บ จึ๊บ ถอนขึ้นมาได้แล้วตัวหนึ่ง มาเก็บคันนี้เลย เก็บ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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บต้องเก็บ ม้วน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  โดน นี่ไงเก็บด้วย เก็บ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  ถือว่าได้ปลาแล้วเก็บ เดี๋ยว เก็บไปที่ก่อน โอ้ยรีบอยู่ โอเคครับผม หมดเวลาตกปลาแล้วครับฝนมาแล้วครับมาดูกันครับผม มาถึงนี่แล้วครับเนี่ย โอ้ย ตกปลาที่ได้ครับวันนี้ โอ้ โอเคอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับผม <laughs> นี่ครับ ปลาที่เราได้วันนี้ ได้ตะเพียนไซส์สวยมาตัวเดียว โอ้ยมาถึงนี่แล้ว ทันไหมล่ะเนี่ย โอ้ยน้องครับ ได้ยินเสียงฝนไหมครับ โอ้ย